ข้อควรระวังเป็นพิเศษสำหรับการใส่วาล์วนะคะ ก็คือ แป๊บนึงขออีกสิบที มีสตาร์ทมือปะ ถ้าไม่ติดนี่เดี๋ยวให้ช่างบัตรมาสตาร์ทแล้วค่ะ แหวนมันไม่หมุน ไม่หมุนให้ไม่เด้งให้แปลว่าใส่ผิดข้างนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ channel ของ nsp มอเตอร์ อีกแล้ว แล้วอยู่กับหนิงนะคะ วันนี้หนิงจะมาประกอบ TZR หลังจากที่รื้อไปนะคะ
ไม่ว่าจะเหนื่อยจะล้าจะทุกข์จะสุขแค่ไหนทั้งบ้านจะเป็นอย่างไรที่นี่ยินดีรอรอให้เธอมาหาปรับทุกข์และมาซ่อมใจมาซ่อมมอเตอร์ไซค์ยังไงให้นึกถึงเรา
ใครรื้อคนนั้นต้องประกอบ ถ้าใครได้ดูตอนคลิปก่อนหน้านู้นนะคะ ปลอกมันบาง ปลอกมันเป็นร่องเยอะ มีอยู่สองอย่างก็คือ ตีปลอกใหม่กับซื้อเสื้อใหม่ ตีปลอกใหม่ ราคา พันห้าร้อย ซื้อเสื้อมือสองนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย เสื้อใหม่เลย สี่พัน กว่าบาท เจ้าของขอเลือกเป็นตีปลอกนะคะ คือเจ้าของบอกว่ามันไม่ค่อยแพงมาก แล้วรถเขาก็จะเอากลับไปใช้งานไม่หนัก TZR วาล์วจะเป็นแบบว่าสองท่อน แล้วเวลาเราจะประกอบเราก็ต้องถอดมันออกก่อน มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมนะ เราขันมันออกก่อน เครื่องนี่ล้างมาหมดแล้วนะคะ แต่ตัวเนี้ยสลักมันขาดไปตัวหนึ่งเห็นไหมคะทุกคน ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขันน็อตจะต้องขันให้แน่นนะ ข้อควรระวังเป็นพิเศษสำหรับการใส่วาล์วนะคะ ก็คือเราจะต้องขันน็อตเจ้าหกเหลี่ยมตัวนี้ให้แน่น ถ้าขันไม่แน่นนี่วาล์วของเราจะละลายได้นะคะ เพราะว่ามันจะร้อน มันจะทำให้วาล์วตัวนี้ของเราเนี่ยไหม้ละลายได้นะคะ แล้วยิ่งสลักตัวนี้หายไปตัวหนึ่งขาดนะคะ ยิ่งจะต้องขันให้แน่น ก็เดี๋ยวจะใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะคะ ฝั่งที่เป็นแบบนี้นะ ก่อนที่จะใส่วาล์วให้หยอดน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าวาล์วของเราก็จะต้องลื่นๆด้วย สำคัญคือล้างวาล์วให้สะอาด เพื่อให้วาล์วของเราปิดเปิดได้สะดวกไม่ฝืดนะคะ ถ้ามันฝืดมอเตอร์มันจะทำงานหนักแล้วมอเตอร์มันจะไหม้นะคะ ใส่เข้าไปใส่ฝั่งนี้ก่อนนะ ปั๊บใส่เข้าไปแบบนี้ มาใส่ได้แล้วนะคะ ขันน็อตค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ จะให้ช่างบัตรขันอีกทีนึง เราจะใช้แหวนประแจเบอร์สิบสองจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์แปดขันตรงนี้นะคะ จับคู่กันแบบนี้ ฝาปิดตัวนี้จะมีเม็ดลูกปืนหนึ่งลูก ด้านในจะมีสปริงหนึ่งตัวนะคะ จะใส่สปริงเข้าไป ก็จิ้มจาระบีไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันไม่หลุดเพื่อให้มันอยู่ ใส่ปะเก็น อ่ะ นี่ใส่ลูกปืนเข้าไปตรงกลางก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีหลุมอยู่แล้วใส่ลูกปืน สปริงเราก็ทาจาระบีไว้มันก็จะไม่หล่น แล้วเราก็คว่ำมันลง อืม มันกระเด้งด้วยนะเนี่ย น็อตก็เป็นน็อตหกเหลี่ยม เราจะมาใส่ฝั่งนี้กันแล้ว ฝั่งนี้จะมีบูทหนึ่งตัวนะคะ ในบูทเนี่ยจะมีโอลิงใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อย เวลาเราใส่ให้เอาฝั่งที่มีบ่าตรงนี้นะคะ ลงคว่ำลงแบบนี้ ปึ๊บ โอเค กดลงไปหน่อยเนาะ มันติดโอลิง ซีลวาล์วนะคะ เราจะเอาฝั่งเนี้ย เอาฝั่งเนี้ยที่มันเป็นมีบ่าสูงๆนี้นะคะขึ้น ส่วนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นร่องน้ำมันนะคะ เอาฝั่งที่เป็นร่องน้ำมันเนี่ยลงข้างล่าง ใส่เข้าไปนะคะ กด ถ้าซีลแข็งนะคะ น้ำมันมันจะรั่วออก ซีลใช้ไม่ได้ เราจะหมุนดูอีกทีนึง หมุนวาล์วดูอีกทีนึงว่าวาล์วของเราลื่นเปล่า มันก็หมุนได้เท่านี้ให้มันลื่นๆ ถ้ามันลื่นก็โอเค แล้วก็ขยับวาล์วให้ปกติให้มันรับกับเจ้าตัวถ้อยเสียเหมือนเดิม ลูกสูบแท้นะคะ TZR พันหกยี่สิบบาท นะคะ ราคานี่ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ
เขาบอกว่ารถในตำนานอะไหล่มันก็แพงตาม
รถรุ่นเก่าไม่ใช่ว่าอะไรจะถูกนะทุกคน อะไรแพงนะคะ เราจะใส่กิฟล็อกไปก่อนหนึ่งข้างนะคะ กิฟล็อกเป็นแบบนี้ โอ้ยแข็ง น้องๆที่ฝึกใหม่อ่ะหนิงอยากให้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่ากิฟล็อกค่อนข้างที่จะแข็ง แล้วเราก็เขี่ยกิฟล็อกให้มันลงร่องนะคะ พอกิฟล็อกลงร่องแล้วเนี่ย เราก็ ดันปากกิฟล็อกให้มันไป อยู่คนละที่ กับไอ้ตรงที่ ใส่ ที่เรางัดกิฟล็อกออก พยายามเขี่ยให้มันออก ไม่งั้นถ้าเราไม่หันปากกิฟล็อกไปคนละฝั่ง มันมีสิทธิ์ที่ สลักสูบจะหลุดแล้วหรือว่ากิฟล็อกของเรามันจะกระเด็นออก แล้วก็สลักสูบมันก็จะหลุดออกตามด้วยนะ แล้วเราก็กดดูให้ให้ทั่วว่า กิฟล็อกเราลงร่องไปแล้ว แบบนี้นะคะ เรียบร้อย มาถึงขั้นตอนการใส่แหวนบ้าง แหวนจะมีแค่สามอันเท่านั้นเอง เจ้าตัวแหวนสปริงเราจะใส่ร่องสุดท้ายนะคะ ให้ดูเห็นไหมมันมีจุดกลมๆเล็กๆตรงนี้ บ่าตรงนี้มันเอาไว้รับแหวน แหวนสปริง ลองใส่ดูว่า แหวนของเราเนี่ย ถ้าใส่แหวนสปริงไปแล้วเนี่ยมันจะประกบสนิทไหม สังเกตนะคะว่าปากแหวนสองตัวเนี้ยไม่เหมือนกันทุกคนปากตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหม มันคนละแบบกัน เราจะใส่ แหวนตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าของใครปากแหวนมีสองแบบให้เอาแบบนี้ใส่ไว้ข้างล่างแล้วก็ใส่ให้ตรง นี้นะคะให้ตรงกับจุดตรงนี้ตรงสลักเล็กๆตรงนี้นะใส่เข้าไปก่อนหนึ่งข้าง นะคะ แล้วก็ หน้าปากแหวนขึ้นมา อึ๊บอึ๊บอ่ะพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วเราลองบีบแหวนดูว่าแหวนของเราเนี่ยมันสนิทไหม ถ้ามันสนิทเราก็สามารถใส่ลูกสูบได้แต่ถ้ามันไม่สนิทกับลูกสูบบีบไปแล้วมันโก่งขึ้นมา นั่นแปลว่าเราจะต้องดึงแหวนสปริงออกแต่อันนี้ มันสนิทอยู่เราไม่ต้องดึง อันนี้นะคะปากแหวนตัวที่หนึ่งใส่ไปแบบนี้ส่วนตัวที่สองก็เหมือนกัน อึ๊บ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จับแหวนของเรามาเนี่ยทุกคนพอหนิงใส่ไปแล้วแหวนมันไม่หมุน ไม่หมุนให้ไม่เด้งให้แปลว่าใส่ผิดข้างนะคะคือแหวนตัวบนเนี่ยมันจะ โค้งเป็นรูปถ้วยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาฝั่งที่เป็น ก้นถ้วยเนี่ยอยู่ข้างล่างอ่ะพอเราใส่ถูกมันจะหมุนได้ นี่ วิธีสังเกตแหวน โอเคเรียบร้อยนะคะ ลูกสูบนะมันมาไม่เหมือนกันนะรุ่นเดียวกันของแท้ของเทียมสังเกตสำคัญที่แหวนเลยแหวนของเรามันเป็นแบบไหนนะคะถ้าใครเจอแหวนแบบนี้ก็ใส่แบบที่หนิงบอกไปนะหนิงจะประกอบลูกสูบเข้าไปในเสื้อสูบก่อนเพื่อความง่ายนะคะในการประกอบเครื่องของหนิงเองนะ เราจะหยอดน้ำมันเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้แหวนของเราเข้าไปง่าย เอาพอให้มันลื่นๆเพราะว่าเดี๋ยวพอสตาร์ทปุ๊บควันขโมงเลยนะคะถ้าหยอดเยอะ เอามือปาดเข้า คมมากเลยอ่ะ
รถผมนะ
โอ้ ใส่สลักสูบฝั่งที่ เราไม่ได้ใส่กิ๊บล็อกนะคะ ดึงเข้าดึงออกหน่อย ให้มันแบบว่าลื่นๆหน่อย ใส่ไว้ให้มันอยู่ถึงขอบนี้พอ
นี่
ลูกศรจะหันไปทางถ้อยเสียนะคะ ถ้อยเสียของเราอยู่ฝั่งนี้หันลูกศรไปฝั่งทางถ้อยเสีย ขั้นตอนนี้ลูกสูบไม่ต้องหมุนทำสลักสูบให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ย แหวนของเราตรง แหวนของเรามันก็จะอยู่ข้างๆกับช่องไอดีอะค่ะมันไม่ได้อยู่ตรงร่องไอดีเพราะว่าถ้าแหวนของเรามันไปตรงร่องไอดี แหวนของเราจะหักเอา ใส่ได้แล้วค่ะงั้นเอาสลักสูบออกก่อนเพราะว่าอยากรู้ว่า แหวนของเรามันตรงหรือเปล่าจะดันเข้าไป ถ้าเราดันลงมาสุดแล้วมันไม่ติดอะไรก็คือเราใส่ตรงนะคะ และนี่นะคะคือสิ่งที่เราจะต้องระวังนะคะ การใส่แหวนการใส่ลูกสูบเข้ากับเสื้อสูบนะคะ ใส่ไปแล้วจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ เฮ้ยสี่ทุ่มสิบห้าเอง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ การประกอบลูกสูบเข้ากับเสื้อ สังเกตลูกปืนปลายก้านด้วยนะคะ ว่าลูกปืนปลายก้านของเราไม่แตกนะ ถ้าลูกปืนปลายก้านแตกนะคะ มันก็จะดังนะคะ ดังเหมือนก้านพัง ใส่น้ำมันเข้าไปข้างใน เพื่อที่จะให้สลักสูบของเราเข้าง่าย นี่นะคะ
ไม่เปิดแตกใช่ไหม
ฝั่งนี้รูมันกว้างด้านบนซ้ายมือนะคะ รูมันกว้างซ้ายมือเราเนี่ย รูมันกว้างคือมันมีบูทนะคะ มันก็จะอยู่ฝั่งนี้ ใส่ปะเก็นเข้าไปก่อน ปะเก็นเสื้อสูบค่ะ ทากาวไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เล็งเจ้าตัวก้านของเราให้ตรงกับสลัก ดันไม่เข้าก็หาไขควงนะคะ เคาะด้ามไขควงที่เป็นพลาสติกอะค่ะ อืม เข้าไปแล้ว คราวนี้เราจะใส่กิ๊บล็อก วางลูกสูบดีๆ แล้วก็หากระดาษมายัดก่อน โอ้ยได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วนะคะทุกคน โอเคเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะทากาวใหม่อีกรอบนึง ทาย้ำไปอีกรอบเพราะว่าเมื่อกี้ทั้งมือทั้งกระดาษนะคะ โดน จับเสื้อสูบให้ตรง แล้วก็ดันลูกสูบขึ้นไป โอเค เอามือกดเสื้อสูบไว้ แล้วก็กดคันสตาร์ทไว้นะคะ ให้ลูกสูบขึ้นมาข้างบน แล้วเราก็จะขันน็อตเสื้อสูบเป็นน็อตเบอร์สิบสอง เอาให้แน่น มากดคันสตาร์ทดูกัน ปุ๊ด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 เลยอะดังป๊อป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 เลย ทากาวไว้ที่ O-ring ก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ O-ring เข้าไปก่อนนะคะ มี O-ring ทั้งหมดสองตัว ตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเล็กอีกหนึ่งตัว เวลาล้างเครื่องนะคะ ล้างฝาสูบ เสื้อสูบอะไรอย่างนี้ ขัดนะคะ ขัดคราบ ให้มันออกให้ สะอาด ปิดฝาเข้าไป แล้วมันก็จะมีน็อตนะคะ แล้วก็มีแหวนนะคะ เวลาซ่อมรถก็จะเสร็จเร็วกว่าสี่จังหวะสำหรับสองจังหวะนะ มันอะไหล่น้อย มันก็เลยสามารถที่จะประกอบได้เร็วกว่า ไม่ต้องมาตั้งมาร์กด้วย เออ หัวเทียนเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ ใช้แหวนขันเอา ใส่หัวเทียน ใส่ปลั๊กหัวเทียน ใส่สายน้ำ ตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปด้วย แจ็คเก็ตความร้อน เป็นน็อตหัวแฉกนะคะ ตรงนี้ ตอนเอาออกก็ใช้ดอกตอกขัน แต่ว่าตอนขันเข้าเนี่ย ใช้ดอกตอกเนี่ยจับกับตัวเทียว ก็ได้ ปึ๊บ สองตัวนี้ ใส่ เข้าไปแบบนี้นะคะ สองตัว
อพาร์ตเมนต์มาก
หันซ้าย ใส่จากทางด้านหลังให้ตุ่มๆมันอยู่ข้างหลัง แล้วเราก็พลิกกลับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปให้มันตรง น็อต เบอร์สิบ หาอะไรเนี่ยมาคัดไว้ตรงนี้นะ ล็อกไว้นะคะ แล้วเราก็จะ ขันน็อต โอเค ให้แน่น เดี๋ยวจะลองเปิดกุญแจดูนะคะ ดูว่ามันวิ่งยังไง อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะกลับมาที่เดิม โอเค โอเค แล้วมันต้องเป็น slow motion <laughs> ใส่น้ำยาหม้อน้ำเข้าไปก่อน
มานาน
ลองสตาร์ทดู เดี๋ยว แป๊บนึงขออีกสิบที แล้ว พอถ้าปิดฝามันก็จะเงียบเราก็ไม่ได้ยินเสียงแค่นั้น
ไม่ไม่
ลองปิดฝาเข้าไปนะ ลูกสูบแหวนวาล์วนะคะสำหรับรถสองทีก็มีแค่นี้นะคะในการประกอบเครื่องในการเปลี่ยนลูกสูบ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปแล้วค่ะเดี๋ยวคันนี้ยังไม่เสร็จนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะทำการเปลี่ยนโช้คหลังกันด้วยนะคะแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปเทสเอาไปลองขี่วันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ประกอบเครื่อง TZR ผ่านเยี่ยม